ตัวแต่งตัว หล่อไหม หล่อหรือเปล่า หล่อไหม เอาเที่ยวงานวัดที่
ร้านแล้วจะไปไหน
เที่ยวงานวัด
ไปกับรถ
ไอ้เนี่ยรถแจ๊สเนี่ยรถแจ๊สเนี่ย
งานเหรอ
รถในตำนานเนี่ย นี่คันนี้ เนี่ย เช็ครถตกรุ่นแล้วแต่ผมเช็คเครื่องดีอะไรดี วิ่งฉิว รถเนี้ยคือเราไม่ต้องไป ต้องการจะโอ้ ต้องใหม่เอี่ยม
ออกรถใหม่เขาเป็นหนี้
ไม่ต้อง
เราใช้แบบพอเพียงพอเนาะ
ไม่ใช่ไม่ต้องไปอวดรถมงรถใหม่เอาพอไปได้เดี๋ยวเราเก็บเงินไว้เยอะๆเยอะๆก็
ใช่ไหม
มีเงินไว้ก่อนแล้วก็
ค่อยออก
มีเงินไว้เยอะๆออกมาอะไรก็ได้ที่ใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนพอออกโค้มนี่โอ้โห นี่ก็ ไงอะ เนี่ยนี่ก็ อ่ะ โอ้ น้องเลย นี่เร็วมา เนี่ยแมวมีเจ้าของ แล้วมีเจ้าของ
รักแมวเหรอ
โอ้ย รักทั้งนั้นเนี่ยเพราะว่า พวก เป็นพวกสัตว์พวกแมวพวกหมาพวกอะไรเนี่ย ถ้าเรา เลี้ยงอาหารมันบ่อยๆทุกวันแม้กระทั่งปลาเนี่ย มันซื่อสัตย์มันจำแม่นใครเลี้ยงมันเนี่ยคือมันก็จะเข้ามาหา เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย แมวใครก็ไม่รู้ เราก็สงสาร เนี่ย สงสารก็เลยเลี้ยงไว้เรียกแมวมาหาหมามาสู่ ผู้หญิงมาหาอะไรเงี้ย
อะไรนะ
<laughs> ไม่ใช่อะไรอะ
อะไรนะ
ไม่ได้บอกว่า คุณหญิงมาหาคุณหญิงแบบว่า คนรวย มาหาเนี่ยเราก็ยกมือไหว้นู่นนี่นั่นก็คือเนี่ยมันธรรมดาธรรมชาติ เราก็ ต้อนรับให้ดีเนี่ย เอ้าก็เหมือนกับแมวมาหาหมามาสู่เนี่ย ใช่ไหม แล้วคุณหญิงผู้หญิงมาหาเนี่ย คุณหญิงมาหา
เปล่า
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ผู้หญิงคุณหญิงฟังผิด หัวแคะซะมั่ง
อะไรนะ
หัวแคะซะมั่ง
แท้ทำไมอ่ะ
เอ้า ผู้หญิงนั้นคุณหญิงนี่มันคนละคำกัน
ผู้หญิงเหรอ
คุณหญิงมาหาเราก็
ฟังเอาไว้นะ